สวัสดีครับ วันนี้มาเล่น Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันใน mod ของ Hex ครับ นี่เดี๋ยวไปเล่นกันเลย เล่นโหมด hard ด้วย ที่จริงผมไปเล่นมาแล้วค่ะ ตริง เฮ้ย เฮ้ย หน้าเขานี่ช่าง โกรธซักจริง ใช่ หน้าเขา ดูน่ากลัวมากเลย อันนี้น่าจะหมายถึงวิตตี้มาค่ะ แต่วิตตี้ผมยังไม่ได้เลย แต่ว่า ในที่สุดเราก็มาสวนสาธารณะได้สักทีนะ เธอรู้ไหมว่า ทุกสัปดาห์เนี่ย มีคนมาขัดขวางเธออยู่ตลอดเลย ไม่รู้ถูกว่านะ แต่ตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้ว Make we wonder who will be แล้ว อ๋อ แล้วใครจะเป็น คนที่จะมาร้องเพลงแข่งกับเธอล่ะ แต่ว่า น่าจะไม่ใช่เร็วนี้นะ เพราะฉันเหนื่อยมากแล้ว สวัสดี หืม <laughs> ผิดเสียง หืม พวกนายสองคนมาเล่น เกม ไหม ขอโทษทีนะเพื่อน พอดีฉันเล่น บาสเกตบอลไม่เก่งน่ะ โอ้ไม่ไม่ฉันหมายถึงใช้ไมโครโฟนน่ะ บางทีนะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน นายไม่ใช่คนที่จะมา ขัดขวางไม่ให้ฉันกับแฟน ฉันมาเดทกันเหรอ อ๋อปะ ฮะ เออใช่ <laughs> ผิด ฮะ ฮะ <laughs> ผิดลืมเสียง ฉัน ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ แต่แค่ฉันไม่ได้ใช้ไมโครโฟนมานานแล้วมันน่าจะสนุกนะ ฉันว่าเขาน่าจะชิลดีนะนายคิดว่าอย่างนั้นไหม ได้อาจจะสนุกก็ได้นะ มาเลย แต่ว่าฉันพร้อมแล้ว แต่ว่านายชื่ออะไร ฉันชื่อว่า Hex ฉันพร้อมแล้ว ใช้เสียงใหม่เลย โอเคล่ะ Hex เริ่มกันเถอะ แค่อ่านเนื้อเรื่องก็ไป3 นาทีแล้วค่ะเนี่ย อันนี้แปลสดเลยนะ ไม่รู้นะว่าคอมผมช่วงนี้มันเป็นอะไรมันจะ แหลกมากเลย เพลงง่ายๆค่ะ แต่คนไม่ติด เพลงมันไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ แต่ผิดไป22ตัว <laughs> เห็นไหมนะฮะ ผมผิดไปตั้ง22ตัว อุ้ยภาพเบอร์ แต่ แป๊บนึงนะฮะ ปิด โอ้นี่สนุกมากเลยนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่รู้ถูกป่ะเนี่ย ฉันว่าพวกเรากลับกันเถอะนะ เอาใจ เมื่อกี้น่าจะผิด น่าจะแปลผิดมั้งไม่รู้แปลว่าอะไร เอาอีกรอบไหมล่ะ เอาอีกรอบไหมเอ้ยผิดเสียงเลย เอาอีกรอบไหมล่ะ เออแล้วเธอคิดว่ายังไงเหรอ ก็ ไม่รู้สิ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน แล้วน่าจะได้บรรยากาศอีก อย่างนะ ได้เลย มาเลย Hex ฉันพร้อมแล้ว ตอนนี้เสียงปนไปกันหมดแล้วนะคะ อืม อุ้ยเอาค้าง อุ้ยอ้าว อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมค้างตรงนั้นแล้วมันมาตรงนี้เลย นี่ เอาอีกรอบไหมล่ะ เฮ้ยแย่หน่อยนะตอนนี้ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ฉันว่าฉัน เอาไม่ใช่สิ นี่ เธอจะไปหรือยัง ฉันว่าฉันจะโทรหาพ่อแม่ว่าจะกลับบ้านเร็วๆนี้น่ะ เธอยังไม่ได้ โชว์ให้พ่อแม่เธอดูว่าเธอสามารถอยู่ข้างนอกได้เหรอ คนเดียวได้ <laughs> นายก็จะเป็นคนหนึ่งนายก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ รู้นะว่าพ่อแม่ของฉันน่ะเป็นห่วงฉันมากเลย ขอโทษนะเอาอีกสักรอบไหมล่ะ ฉันไม่รู้นะแต่ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ อ้าวค้างแหละ ได้โปรดเถอะนะถ้า ฉันจะมีความสุขมากเลยได้โปรด หาเอกสักรอบก็ได้ เพลงของ Hex นี่3เพลงแรกนี่ คือสบายมากเลยค่ะ ตื้อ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  เว้นทำเบเดตของคุณแม่มาใช่ อ้าว น่ะอีกแล้วมันชอบเป็นแบบเพลงยังไม่ได้จบเลยมันก็ตัดถูกพระ เอาค้างเลย ว้าว ตอนนี้มันก็มืดมากแล้ว นี่ Hex นายเหนื่อย ใน เหนื่อยหรือยังเนี่ย ไม่อะ แบตเตอรี่ฉันตอนเช้าใช้โซลาร์ เซลล์เก็บพลังงานไว้ตอนกลางคืนฉันก็เลยมีพลังงานเยอะเลย ขอให้โชคดีนะ ฉัน เหนื่อยแล้ว ฉันว่าพวกเราควรไปร้อนได้แล้ว โอเค เจอกันใหม่นะ Hex โอเค บ๊ายบาย Good night please ฮะ Hex โอมา โอโอ ฉันคิดว่ามีบางอย่าง อะไรหรอ เหมือนมี บางคนแฮ็กเข้ามาในระบบฉัน และฉันป้องกันมันไม่ได้ มันมีไวรัสอยู่ในตัวฉัน ฮะ นั่นแปลว่ามันต้องอันตราย ใช่แล้ว โอ้ไม่ ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถควบคุมเครื่องยนต์ได้แล้ว ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ และพวกเราจะต้องทำยังไงล่ะ ฉันไม่รู้แต่ว่า บางทีนายอาจจะทำได้ ฮะ หยิบ เอาไมโครโฟนนี่ไป และลองและสู้กับชะและสู้กับพวก สู้กับมัน ฉันจะอยู่ในโหมด sleep สโหมด sleep และโปรดช่วยฉันด้วย โอเค Hex ฉันจะช่วยนาย นายพร้อมยัง ฉันพร้อมอยู่แล้ว เพลงนี่แหละยาก คือที่มันยาก ของผมมันจะยากกว่าเดิมเพราะว่า พอเวลามันค้างแล้วคือตายเลย ดึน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  โดโดโดตัดตัดโดโดโดตัดตัด ถึงท่อนที่ยากแล้วฮะ ท่อนโดมิโด โอเคผ่านได้ละ แต่ทำไมคะแนนแค่ 5,000 เอง จบเพลงแล้วได้แค่ 9,000 9,000
อุ้ย
ไม่ก็10,000นั่นแหละ
มาแล้ว โอ้โห มาเลยนิโก้ป้า อุ้ย ได้เหรอ
เก่ง ผิวดี
จบแล้วมันจะม
พี่ต้องถ่ายแล้วล่ะ
ี หน้าเครดิตขึ้นนะคะแต่ว่า
ต้องถ่ายมัน
อันนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วไง มันก็เลยไม่มีเครดิตขึ้นนี่ค่ะ
ไม่ได้หรอกดูจอ
นี่เพลงสุดท้าย เป็นเพลงหลังจากที่เราผ่านเพลงกิเชอร์มาแล้วค่ะ
คนนะ
ต่อไปเพลงน่าจะชื่อว่าอังกอร์นะ
วันออกจากกำลังกายเนาะ
อังกอร์
กินอาหารแล้วพักผ่อน อย่างน้อยต้องวิ่งออกกำลังกายอย่างน้อยสักชั่วโมงถึง2 ชั่วโมง
คู่แบบนี้นี่ผมผิดบ่อยนะเนี่ย แบบคู่แบบนี้ผมไม่ค่อยถนัด
ต้องตัดออกมาให้ทัน จริงดิ
กดมั่วเลยตรงนี้ โอ้โห หลอดมันก็ลดเร็วอีกแล้วเนี่ย อุ้ย อ้าว ยังไม่ทันกดเลย มันก็จบแต่แหละ ดู แต่ละด่าน hard ด่านแรก 2,006 สองนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 20,000เหรอ 20,000อุ้ย มันอาจจะเป็นหัวนิดหน่อยประมาณ 26,000 6,030แล้วต่อไปเพลงดังนะครับ อันเนี้ย ต่อไปเพลงแรมได้ไปประมาณ 18,690ต่อไป อีกทำไมมันมืดและต่อไปเพลง Hello World Hello World Hello World ได้ไปประมาณ 37,830 อันนี้คือครั้งแรกที่มาดูคะแนนนะเนี่ย เพลงกิชเชอร์ได้ไปประมาณเท่าไหร่ 65,890 เพลงสุดท้ายเพลง อังกอร์ อังกอร์ ไม่ใช่ ผิดอัน <laughs> ผิดแล้ว ไม่ใช่ เอาออก โอเค ไปดูคะแนนของอังกอร์นะครับ เมื่อกี้เผลอไปกดเข้าเพลงมัน นี่ค่ะ เพลงอังกอร์ได้ไปประมาณ 60,680แล้วก็วันนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย